เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยสถานการณ์การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของทีมเรา หลังจากปัจจุบันเราตามหลังทางปืนใหญ่อาร์เซนอลและเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ สาม และ สอง คะแนนตามลำดับ ขณะที่เหลือการแข่งขันอีกเพียง ห้า เกมสุดท้ายของซีซั่น นั่นจึงทำให้หลายฝ่ายเริ่มจะกาชื่อลิเวอร์พูลของเราให้หลุดวงโคจรทีมลุ้นแชมป์ไปก่อนเพื่อน แม้กระนั้นตัวของทางเยอร์เกนคล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราเองก็ยังคงมีความเชื่อมั่นว่าเรายังมีโอกาสที่จะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาได้ แม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำมันได้ประสบความสำเร็จก็ตามที หากถามว่าในตอนนี้ผมมีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมเลยไหมว่าเราจะกลายมาเป็นแชมเปี้ยนคำตอบก็คือไม่ใช่นะ เพราะหากคุณดูอันดับบนตารางคะแนนและสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในภาพรวมแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้น คล็อปป์กล่าว แต่หากคุณถามต่อไปอีกว่าแล้วมันมีปัญหาอะไรหรือไม่อย่างไรกัน คำตอบก็คือมันก็ไม่ใช่เหมือนกัน มันไม่ได้เกี่ยวว่าเกมนัดต่อๆไปจะเป็นเช่นไร แต่มันขึ้นอยู่กับเกมที่อยู่ตรงหน้าคุณต่างหาก เราต้องมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคู่แข่งของเราจะต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันเกมใดบ้างในนัดต่อๆไป หากถามว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ที่ทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้จะประสบกับความพ่ายแพ้ในสองเกมนัดต่อไป มันอาจจะเกิดขึ้นได้ยากนะ แต่มันก็เป็นไปได้จริงไหมล่ะ แล้วหากถามต่อไปอีกว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ที่ลิเวอร์พูลจะคว้าชัยชนะในทุกเกมที่เหลืออยู่ ใช่เลยมันก็เป็นไปได้ เพราะเราเองก็เคยแสดงมันให้เห็นมาแล้วในอดีตที่ผ่านมา ดังนั้นเรื่องนั้นเป็นไปได้อย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ผมยังไม่กาชื่อโอกาสการลุ้นแชมป์ของเราทิ้งไปหรอกนะ เราอาจจะไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ของการเป็นทีมเต็งอีกแล้ว แล้วมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น แต่เราก็มีโอกาสกลับไปสู่จุดนั้นได้เหมือนกัน ทางเดียวที่เราจะสามารถทำมันได้ ก็คือการเดินหน้าคว้าชัยชนะต่อไปเรื่อยๆ อย่างน้อยที่สุดเราก็ต้องพยายามลองดู โดยเริ่มต้นจากเกมกับทางเวสต์แฮมและเกมอื่นๆที่จะตามมา แน่นอนว่ามันย่อมจะเป็นเรื่องที่ยาก แต่นั่นแหละคือสถานการณ์ของเรา ไหนๆก็เปิดประเด็นมาด้วยเรื่องราวของทางเยอร์เกนคล็อปป์กันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูคนที่เข้ามาทำหน้าที่ต่อจากตัวเขากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอาร์เน่สล็อตนายใหญ่จอมแท็กติกของทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมหลังจากสื่อทุกสำนักออกมารายงานข่าวตรงกันหมดแล้วว่าทีมของเราสามารถบรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเขาได้ตั้งแต่เมื่อ สองถึงสาม วันที่แล้วและล่าสุดก็สามารถตกลงในเรื่องตัวเลขค่าชดเชยที่จะต้องจ่ายให้กับต้นสังกัดของนายใหญ่วัย สี่สิบห้า ปีได้แล้วด้วยเช่นเดียวกัน ด้าน The Times สื่อเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษก็ออกมาเน้นย้ำในประเด็นดังกล่าวข้างต้นสำหรับการบรรลุข้อตกลงในการดึงตัวทางสล็อตเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่แห่งถิ่นแอนฟิลด์ของเราต่อไปตามลำดับ ข่าวด่วนลิเวอร์พูลสามารถบรรลุข้อตกลงด้วยวาจากับทางเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมได้แล้วในการดึงตัวทางอาร์เน่สล็อตเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่สปอร์ตไทม์โพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ของพวกเขา แพ็กเกจค่าชดเชยของโค้ชจากทางเฟเยนูร์ดก็สามารถที่จะตกลงกันได้หมดแล้วและเขาก็ได้รับการสนับสนุนอย่างแรงกล้าจากผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของทางลิเวอร์พูลที่กำลังจะอำลาสโมสรไปอย่างทางเยอร์เกนคล็อปป์อีกด้วย ทั้งนี้นอกจากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทาง The Times แล้วด้านพอล จอยส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังก็ออกมาให้รายละเอียดถึงเงื่อนไขค่าชดเชยที่เราจะต้องจ่ายให้กับทางเฟเยนูร์ดดังกล่าวข้างต้น ก่อนหน้านี้ทางลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของทีมเราก็มีการรายงานข่าวล่วงหน้าออกมาแล้วว่ามันจะอยู่ที่ตัวเลขราว สิบเอ็ด ล้านยูโรแต่ทางจอยส์ก็มีการชี้ชัดลงไปมากกว่านั้นว่าที่จริงแล้วเราจะจ่ายเงินค่าชดเชยในเบื้องต้นเพียงแค่ เก้า ล้านยูโรเท่านั้นส่วนที่เหลืออีก สอง ล้านยูโรจะเป็นเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมตามผลงานของทางสล็อตกับทีมของเราในอนาคตข้างหน้าแม้ว่าสุดท้ายแล้วตัวเลขรวมก็จะออกมาเท่ากันที่ สิบเอ็ด ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว เก้าจุดสี่ ล้านปอนด์ก็ตาม มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับทางอาร์เน่สล็อตกับทีมของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรายังคงเกาะติดประเด็นนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เมื่อเพื่อนๆบางท่านอาจจะสงสัยว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวข้างต้นของทีมเราจะทำให้บรรดานักเตะภายในสโมสรมีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรกันบ้างในการที่สโมสรจิ้มเลือกนายใหญ่ดัชแมนผู้นี้เข้ามาทำหน้าที่ต่อจากหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรของทีมเราอย่างทางเยอร์เกนคล็อปป์ ล่าสุดมันก็ได้มีความกระจ่างชัดในประเด็นเหล่านี้ออกมาเมื่อนักข่าวอย่างทางเลวิสสตีลจากทางเดลี่เมลแท็บลอยด์ชั้นนำของประเทศอังกฤษก็อยากจะทราบความคิดเห็นของบรรดานักเตะภายในสโมสรของเราต่อเรื่องดังกล่าวด้วยเหมือนกัน นั่นจึงทำให้เขามีการติดต่อไปหาแหล่งข่าวจากภายในสโมสรของเราเองและก็ได้รับคำยืนยันอย่างชัดเจนกลับออกมาเลยว่าบรรดานักเตะในห้องแต่งตัวของทางลิเวอร์พูลมีเสียงตอบรับทางสล็อตไปในทิศทางที่ดีมาก แหล่งข่าวใกล้ชิดห้องแต่งตัวของลิเวอร์พูลถึงสองแหล่งออกมายืนยันตรงกันหมดว่านักเตะภายในทีมลิเวอร์พูลต่างก็มีความยินดีกับการเตรียมประกาศแต่งตั้งทางอาร์เน่สล็อตขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาสตีลโพสต์ยืนยันผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขา แต่ในตอนนี้สิ่งที่พวกเขาโฟกัสและพุ่งสมาธิทั้งหมดไปก็อยู่ที่การแข่งขันในช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้ พวกเขาต้องการให้ยุคของเยอร์เก้นคล็อปป์สิ้นสุดลงในอันดับที่สูงที่สุดเท่าที่มันจะสามารถเป็นไปได้แน่นอนว่าตัวของทางเวอร์กิลฟานไดค์เองก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ออกมาเพิ่มเติมในวันเสาร์นี้อีกด้วย หลังจากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับทางว่าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราเพิ่มเติมในช่วงเปิดตลาดซื้อขายซัมเมอร์ที่จะถึงนี้กันบ้าง เมื่อทาง The Athletic สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษได้รายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาอนาคตของโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ที่เหลือสัญญากับทีมของเราอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น เช่นเดียวกันกับในรายของทางดาร์วินนูนเยสที่ผู้บริหารของสโมสรก็มีการหารือกันเป็นการภายในว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วหรือไม่อย่างไรที่เราอาจจะจำเป็นต้องตัดใจยอมขายเขาแบบขาดทุนหลังจากเจ้าตัวไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับแนวรุกของทีมเรา ดังนั้นหากท้ายที่สุดแล้วพวกเขาทั้งสองคนหรืออย่างน้อยคนใดคนหนึ่งมีอันจะต้องอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปเราก็มีความจำเป็นจะต้องหาคนเข้ามาทดแทนในแดนหน้า ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง หนึ่งเก้าศูนย์แปด สื่อชื่อดังจากประเทศเนเธอร์แลนด์ก็ได้ระบุว่าอาร์เน่สล็อตเตรียมสร้างบิ๊กเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่ด้วยการดึงตัวคริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลปีกตัวเก่งของทางยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดให้เข้ามาเป็นนักเตะใหม่คนแรกในยุคของเขาสำหรับการคุมทีมลิเวอร์พูลหลังจากนักเตะรายนี้สามารถระเบิดฟอร์มเทพกดไปถึง ยี่สิบ ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ ด้วยผลงานที่เอกอุดังกล่าวข้างต้นก็ทำให้ตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของศึกแชมเปี้ยนชิพประจำฤดูกาลนี้อีกด้วยซึ่งนั่นก็เป็นเครื่องการันตีคุณภาพของเขาในอีกทางหนึ่ง ประกอบกับการที่เขาเป็นนักเตะดัชแมนเหมือนกับตัวของทางสล็อตทำให้การดึงตัวเขาตามมาอยู่ที่แอนฟิลด์ไม่น่าจะใช่เรื่องยากและลีดส์เองก็เรียกค่าตัวของเขาอยู่ที่ระดับ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นซึ่งนั่นก็อยู่ในกรอบขอบเขตที่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราสามารถจ่ายไหวอย่างสบายสบาย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความคิดเห็นของทางโรนัลด์เดอะบัวอดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมชาติเนเธอร์แลนด์กันบ้าง เมื่อเขาได้ออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นลงมาเลยว่าปากกหลังดาวเตะรุ่นน้องร่วมชาติอย่างทางเวอร์กิลฟานไดค์มีโอกาสสูงมากที่เขาจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ของเราไปในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเหมือนกันหลังจากเจ้าตัวก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่เหลือสัญญากับทีมของเราอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้น แน่นอนว่าเวอร์กิลฟานไดค์กำลังพิจารณาว่ามันอาจจะถึงเวลาแล้วหรือยังที่เขาจะต้องอำลาทีมไปเดอะบัวกล่าว บางทีเมื่อคุณไม่ได้แชมป์อะไรไปมากกว่านี้อีกแล้วคุณอาจจะคิดว่าเราจะอยู่ต่อไปอีกปีดีไหมซึ่งผมเองก็ไม่รู้นะ แต่เขาอาจจะเลือกย้ายทีมและไปจบเส้นทางอาชีพแบบยิ่งใหญ่กับสโมสรอื่นแทนบางทีมันอาจจะเป็นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาหรือลีกอื่นใดก็ตามทีมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของตัวเขา หากเขารู้สึกว่ามีความสุขกับลิเวอร์พูลจริงๆและยังคงคิดว่าเขาสามารถทำอะไรได้เขาจะยังคงทุ่มเทในการฝึกซ้อมและในสนามบางทีถ้าเป็นแบบนั้นเขาก็อาจจะอยู่ต่อนะผมอ่านใจเขาไม่ได้หรอกและผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอย่างไร แต่ผมเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้ที่มันอาจจะถึงเวลาที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องแยกทางกันแล้วเพราะสุดท้ายยังไงช่วงเวลานั้นก็ต้องมาถึงและบางทีช่วงเวลาดังกล่าวมันอาจจะเป็นช่วงตอนนี้นี่แหละ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ